บริษัท รับสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ดีควรเป็นอย่างไร บริษัทรับสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ดีควรมีคุณสมบัติที่สำคัญหลายประการ เพื่อให้มั่นใจว่าสนามที่สร้างขึ้นมีคุณภาพมาตรฐาน และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างแท้จริง ดังนี้ หนึ่ง ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนาน มีประสบการณ์ในการสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมาหลายปี และมีผลงานที่ผ่านมาที่หลากหลายทั้งขนาดและประเภท ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง มีทีมงานที่มีความรู้ ความเข้าใจ และความเชี่ยวชาญในทุกขั้นตอนของการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ตั้งแต่การสำรวจพื้นที่ การออกแบบ การเตรียมพื้น การติดตั้งระบบระบายน้ำ การปูหญ้าเทียม ไปจนถึงการติดตั้งดีไว้ประกอบสนาม
สอง คุณภาพวัสดุและมาตรฐานการก่อสร้าง หญ้าเทียมคุณภาพสูง เลือกใช้หญ้าเทียมที่ได้มาตรฐาน ซึ่งบ่งบอกถึงความทนทาน สีไม่ซีดจาง และคุณสมบัติการเล่นที่ดี วัสดุโครงสร้างคุณภาพดี ใช้วัสดุในการทำฐานราก ระบบระบายน้ำ และส่วนประกอบอื่น ๆ ที่มีคุณภาพสูง เพื่อความแข็งแรงทนทาน และอายุการใช้งานที่ยาวนาน ระบบระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพ ออกแบบและติดตั้งระบบระบายน้ำที่ดีเยี่ยม เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังสนาม ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลต่อการใช้งานและอายุของสนาม มาตรฐานการติดตั้ง มีกระบวนการติดตั้งที่เป็นระบบมีความประณีต และเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด สาม บริการครบวงจรและคำแนะนำที่ดี ให้คำปรึกษาและออกแบบสามารถให้คำปรึกษาแก่ลูกค้าได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ตั้งแต่แนวคิดเริ่มต้น งบประมาณที่เหมาะสม การเลือกขนาดสนาม ไปจนถึงการออกแบบที่ตอบโจทย์ความต้องการและการใช้งาน บริการแบบ one stop service สามารถให้บริการได้ครบวงจร ตั้งแต่การสำรวจ การออกแบบ การขออนุญาต ถ้าจำเป็น การก่อสร้าง การติดตั้งระบบไฟรั้วตาข่าย ไปจนถึงการบำรุงรักษา ให้คำแนะนำเรื่องการดูแลรักษา มีความรู้และสามารถให้คำแนะนำ
สี่ ความน่าเชื่อถือและการรับประกัน มีใบอนุญาตและจดทะเบียนถูกต้อง เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีที่ตั้งสำนักงานชัดเจน การรับประกันผลงาน มีการรับประกันทั้งคุณภาพของหญ้าเทียม วัสดุ และงานติดตั้ง ซึ่งแสดงถึงความมั่นใจในคุณภาพ และพร้อมรับผิดชอบหากเกิดปัญหา รีวิวและผลงาน มีรีวิวที่ดีจากลูกค้าเก่า หรือมีผลงานที่สามารถเข้าชมได้จริง เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันคุณภาพ สัญญาที่เป็นธรรม มีการทำสัญญาที่ชัดเจน ระบุขอบเขตงาน ระยะเวลา งบประมาณ และเงื่อนไขการรับประกันอย่างละเอียด ห้า ความรับผิดชอบและบริการหลังการขาย การสื่อสารที่ดี มีการสื่อสารกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ อัปเดตความคืบหน้า และตอบข้อสงสัยได้อย่างรวดเร็ว แก้ปัญหาได้รวดเร็ว หากเกิดปัญหาหลังการส่งมอบงาน ควรมีทีมงานที่พร้อมเข้าแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว บริการหลังการขาย มีบริการดูแลและบำรุงรักษาสนามหลังการส่งมอบ หรือมีแพ็กเกจบริการดูแลสนามเพิ่มเติม